ในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับที่เราจะต้อง เปิดบ้านรับมือจ่าฝูงนะครับบุรีรัมย์นะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า ขนาดทีมหรือคุณภาพนักเตะเขา มีคุณภาพที่ ดีกว่าเรานะครับซึ่งเกมนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็ขาดผู้เล่นนะครับด้วยเรื่องของการติดโทษแบนถึงสามคนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกฮะมันก็เป็นโอกาสที่ดีกับผู้เล่นคนอื่นที่จะได้ลงไปแสดงศักยภาพนะครับแน่นอนนะมันเป็นเกมที่ยากแต่ว่าเราก็จะพยายามเล่นด้วยความรัดกุมนะครับแล้วก็จะพยายาม สู้อย่างสุดความสามารถนะครับทำยังไงก็ได้ไม่ให้เขามาฉลองแชมป์ที่บ้านของเรานะครับนั่นนั่นคือโจทย์ของทีมเราในวันที่จะเจอกับบุรีรัมย์ในวันอาทิตย์นี้นะครับ ความพร้อมของทีมนะครับก็โอเคเรา ขาดผู้เล่นสามคนนะครับแล้วก็ต้อง มีการปรับแล้วก็โรเตชันผู้เล่นด้วยนะครับเพราะว่าเรามีเกมกลางสัปดาห์นะครับในในบอลในฟุตบอลถ้วยนะครับก็ต้องมาดูว่าผู้เล่นคนไหนเหมาะกับเกมนี้ยังไงบ้างนะครับก็อยากให้มาเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆครับ นะครับอยากให้เข้ามาชมมาเชียร์กันในสนามนะครับเพราะว่า หลังจบเกมนะครับเราก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับก็อยากให้มาสนุกด้วยกันนะครับ เราก็คาดหวังว่ามันจะมีผล การแข่งขันที่ดีนะครับสำหรับทีมเรานะครับเพื่อให้บรรยากาศหลังการแข่งขันสนุกมากขึ้นครับ
ครับยาวเลย ตรงได้เลยไม่ต้องวิ่งเข้าเสาตรงไปได้เลย โอเคตรงตรงเฮ้ยไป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  โอเคมา